นี่จ้า
เอาไก่ทอด
เอาหมูหวานครับ เอาหวานแบบหน้าไหมครับ
ได้ค่ะหมูหวานนะคะ
ไก่ทอดด้วยครับ
ได้ละจ้า กินเยอะๆนะคะ
งั้นขอเป็นแบบพี่คนเมื่อกี้
รับอะไรดีคะ ผักนะคะแบบทอดนะ
ดูดีๆ เนี่ยเขาเรียกว่าอาหารแบบ2-1-1 ผัก2ข้าว1เนื้อ1ถ้าเขาไม่รักเนี่ยเขาไม่ตักให้นายหรอก กิน2-1-1ออกกำลังกายด้วย แค่นี้ก็ไม่มีพุงแล้ว
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและอำเภอกันทรลักษณ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ เริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ค่ะ สั่งตั้งกรรมการสอบครูศูนย์เด็ก หาสาเหตุปล่อยน้องอลิสหาย กลายเป็นศพลอยน้ำดับปริศนาค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานค่ะว่า จากกรณีพบเด็กหญิงวัย 3 ขวบชื่อน้องอลิส จมน้ำเสียชีวิตในสระน้ำกลางทุ่งนา ห่างจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านค้อหมู่ที่ 3 ตำบลคอนกาม อำเภอยางชุมน้อย จังหวัดศรีสะเกษประมาณ 800 เมตร ซึ่งพ่อแม่และญาติคาใจสาเหตุการเสียชีวิต เนื่องจากไม่เชื่อว่าเด็กจะเดินไปเองได้ไกลขนาดนั้น อีกทั้งยังพบพิรุธหลายอย่างเช่น รองเท้าถูกถอดเรียงไว้เหมือนจับวาง ไม่มีร่องรอยเปื้อนดินโคลน และไม่ใช่รองเท้าของน้อง แพมเพิร์สและกางเกงถูกถอดวางไว้ข้างสระล่าสุดเมื่อวันที่ 16 มิถุนายน 2567 ค่ะ นายมุนิน แก้วคำ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคอนกาม เปิดเผยถึงกรณีดังกล่าวว่า อบต.คอนกามมีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอยู่ 2 แห่ง คือที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านค้อและศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านคอนกาม ซึ่งศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านค้อที่เกิดเหตุ มีครูจำนวน 2 คน มีผู้ช่วย 1 คน และมีเด็กทั้งหมดประมาณกว่า 40 คน หลังเกิดเหตุตนได้เรียกครูทั้ง 3 คนเข้ามาสอบถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยครูได้เล่าเหตุการณ์ให้ตนฟังว่า ในวันเกิดเหตุหลังรับประทานอาหารกลางวันเสร็จแล้ว ได้ปล่อยนักเรียนเล่นอยู่บริเวณภายในศูนย์เด็กประมาณ 30 นาที จากนั้นได้เรียกเข้าห้องเพื่อพักผ่อน และจากการเช็คจำนวนเด็กแล้วปรากฏว่าน้องอลิสหายไป ครูจำนวน2 คนจึงได้พากันออกตามหาจนทั่วบริเวณวัด แต่ก็ไม่พบ จึงได้แจ้งให้ผู้ใหญ่บ้านประกาศเสียงตามสายให้ชาวบ้านช่วยตามหา จากนั้นครูทั้งสองคนจึงปรึกษากันว่าเด็กอาจจะไปเล่นน้ำตามแหล่งน้ำบริเวณด้านหลังศูนย์เด็ก จึงพากันมองหาแหล่งน้ำแล้วเดินมุ่งหน้าไปตามคันนาที่เป็นเส้นทางยาว เมื่อไปได้ถึงกลางทางตอนแรกก็จะพากันกลับแล้ว แต่มองไปเห็นสระน้ำจุดเกิดเหตุ ซึ่งอยู่อีกไม่ไกลนัก จึงตัดสินใจเดินไปดูให้หายข้องใจ ซึ่งขณะครูตามหาได้มุ่งมองหาแต่ทางแหล่งน้ำเมื่อถึงจุดเกิดเหตุได้เห็นอะไรบางอย่างลอยอยู่ในน้ำจึงเข้าไปดูใกล้ๆก็พบว่าเป็นเด็กจมน้ำเสียชีวิตอยู่และก็เชื่อว่าน่าจะเป็นร่างของน้องอลิสเพราะครูจำเสื้อผ้าได้จึงรีบแจ้งผู้ใหญ่บ้านและเจ้าหน้าที่ตำรวจมาตรวจสอบส่วนกรณีที่รองเท้าไม่ใช่รองเท้าของน้องอลิสตนคิดว่าหากมองว่าเด็กเดินมาเองสันนิษฐานว่าก็อาจเป็นไปได้ที่น้องจะใส่รองเท้าผิดคู่ที่ไม่ใช่ของตนเองมาเพราะด้วยอายุเพียง3 ขวบอีกทั้งเด็กวัยนี้บางคนก็ใส่รองเท้าผิดข้างกลับข้างบ้างส่วนกรณีรองเท้าไม่เปื้อนดินโคลนก็อาจเพราะเส้นทางจากศูนย์เด็กมายังจุดเกิดเหตุเป็นคันนายาวเมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุเด็กอาจลงเล่นน้ำในจุดที่พบกางเกงกับรองเท้าก่อนเมื่อเนื้อตัวเปียกปอนเด็กอาจถอดกางเกงและแพมเพิร์สเพราะแพมเพิร์สอาจอุ้มน้ำและหนักจากนั้นอาจเดินมาตรงจุดสระน้ำที่เกิดเหตุซึ่งทางลงค่อนข้างสูงชันและเด็กอาจลื่นไถลตกลงไปซึ่งเป็นเพียงการสันนิษฐานหากเป็นกรณีเด็กเดินมาเองอีกประเด็นหนึ่งอาจเกิดจากผู้ไม่หวังดีอุ้มน้องมาตรงจุดเกิดเหตุแล้วทำไม่ดีไม่ร้ายกับเด็กแล้วจับเด็กโยนทิ้งน้ำอำพรางคดีหรืออาจเสียชีวิตมาจากที่อื่นแล้วนำร่างมาทิ้งน้ำซึ่งทั้งหมดยังไม่มีความชัดเจนต้องรอผลชันสูตรอย่างละเอียดจากแพทย์มายืนยันรวมถึงผลการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อคลี่คลายปมสาเหตุที่แท้จริงต่อไป อย่างไรก็ตามล่าสุดตนได้สั่งตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงขึ้นมา1ชุดหลังจากนั้นก็จะให้คณะกรรมการตั้งอีกชุดหนึ่งเพื่อสอบวินัยในกรณีมีการปล่อยปละละเลยหรือไม่ซึ่งทางคณะครูก็รู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและเมื่อเหตุเกิดขึ้นแล้วก็ต้องรับผิดชอบไปตามบทบาทหน้าที่และได้เตรียมตั้งงบประมาณในการป้องกันรอบรั้วขอบชิดให้มีความแน่นหนามากขึ้นซึ่งปัจจุบันศูนย์เด็กตั้งอยู่ในพื้นที่วัดไม่สามารถใช้จ่ายงบประมาณได้อย่างเต็มที่เพราะไม่ใช่พื้นที่ของอบต.โดยตรงในการก่อสร้างใดๆจึงต้องใช้งบประมาณจากการบริจาคเป็นส่วนใหญ่สำหรับการสร้างความเชื่อมั่นในตอนนี้ยอมรับว่าความเชื่อมั่นของผู้ปกครองเด็กลดลงเยอะแต่ตนยืนยันว่าสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ปกครองและพี่น้องประชาชนเพิ่มมากขึ้น โดยจะเร่งดำเนินการสร้างรั้วรอบศูนย์เด็ก รวมถึงกำแพงวัดที่มีบันไดไม้เป็นเส้นทางเข้าออกข้างศูนย์เด็ก ก็จะขอความร่วมมือวัดให้ปิดทางเข้าออกบริเวณตรงจุดนี้ โดยการสร้างกำแพงให้แน่นหนามากขึ้น เพราะด้านหลังศูนย์เด็กมีแหล่งน้ำเยอะ และจะเร่งดำเนินการติดตั้งกล้องวงจรปิดเพื่อความปลอดภัยของเด็กและครู ทั้งนี้ยืนยันให้ความเป็นธรรมทุกฝ่ายค่ะ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ ด้านสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดศรีสะเกษนำพลังทุกภาคส่วน ร่วมดูแลแก้มลิงหนองบัวทุ่งหนองเสนงสีไคลเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และเป็นหนึ่งในโครงการพัฒนา 72 สายน้ำอย่างยั่งยืนค่ะ เมื่อวันที่ 17 มิถุนายน 2567 เวลา 9:30 น.ค่ะที่บริเวณแก้มลิงหนองบัว ทุ่งหนองเสนงสีไคลอันเนื่องมาจากพระราชดำริ บ้านผักขะ ตำบลลิ้นฟ้า อำเภอยางชุมน้อย จังหวัดศรีสะเกษนายอนุรัตน์ธรรมประจำจิต รองผู้ว่าราชการจังหวัด ได้นำหัวหน้าส่วนราชการ เหล่าข้าราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน ประชาชน ตลอดจนนักเรียน ร่วมกิจกรรมโครงการ 72 สายน้ำพัฒนาอย่างยั่งยืน เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ซึ่งเป็นโครงการริเริ่มของกรมชลประทาน ที่มุ่งเน้นการพัฒนาและฟื้นฟูแหล่งน้ำทั่วประเทศ โดยมีเป้าหมายหลักในการเพิ่มปริมาณน้ำสำรอง เพิ่มพื้นที่ชลประทานและยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนทั้งนี้เป็นโครงการพัฒนาแหล่งน้ำที่ได้รับเป็นโครงการพระราชดำริเมื่อวันที่ 24 สิงหาคม 2554 โดยโครงการชลประทานศรีสะเกษดำเนินการพัฒนาในพื้นที่ประมาณ 3,000 ไร่ แบ่งการพัฒนาเป็น 8 ระยะ ปัจจุบันดำเนินการอยู่ในระยะที่ 5 โดยในปีงบประมาณ 2567 ได้รับงบประมาณงานป้องกันการกัดเซาะทำนบดิน วงเงินงบประมาณ 750,000 บาท ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ต่อเนื่องจากโครงการขุดลอกที่ได้ดำเนินการไปแล้ว คาดว่าจะสามารถเก็บกักน้ำได้เพิ่มขึ้นประมาณ 2 ล้านลูกบาศก์เมตร โอกาสนี้หน่วยงานกระทรวงเกษตรได้บูรณาการร่วมกับกระทรวงมหาดไทย กระทรวงกลาโหม กระทรวงยุติธรรม และกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ร่วมกันกำจัดวัชพืช ร่วมกันปลูกต้นไม้เพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับชุมชน การปลูกหญ้าแฝกป้องกันการกัดเซาะและร่วมการปล่อยพันธุ์ปลาจำนวน 172 ตัว สู่แหล่งน้ำถือเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นพร้อมกันทั่วประเทศ 28 แห่ง เพื่อให้คนในพื้นที่ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการใช้ประโยชน์ร่วมกัน และต่างร่วมเจริญรอยสืบสานรักษาและต่อยอด เพื่อแสดงความจงรักภักดี และเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยพร้อมเพรียงกันค่ะ เครือข่ายเด็กเยาวชนและผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จังหวัดศรีสะเกษออกแถลงการแสดงความห่วงใยและเสนอแนะแนวทางเกี่ยวกับพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ฉบับใหม่ค่ะ เมื่อเวลา 13:30 น.ของวันที่ 15 มิถุนายน 2567 ค่ะ ที่ห้องประชุมชั้น 3 อาคารสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดศรีสะเกษเครือข่ายเด็กและเยาวชนจังหวัดศรีสะเกษร่วมกับศูนย์พัฒนานโยบายสาธารณะจังหวัดศรีสะเกษได้เปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นต่อการแก้ไขพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จากกลุ่มเด็กเยาวชนและผู้ได้รับผลกระทบจากเครื่องดื่มแอลกอฮอล์โดยการจัดกระบวนการเรียนรู้สร้างความเข้าใจเกี่ยวกับผลกระทบที่จะเกิดขึ้นจากการดื่มแอลกอฮอล์และเปิดเวทีให้เด็กเยาวชนได้แสดงความคิดเห็นต่อการแก้ไขพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ว่าเป็นอย่างไรในประเด็นที่จะมีการแก้ไข ในการจัดกิจกรรมครั้งนี้เด็กและเยาวชนได้มีการระดมความคิดจากสิ่งที่เห็นในสภาพแวดล้อมปัจจุบันที่ยังมีกฎหมายควบคุมเรื่องดังกล่าวก็ยังมีเหตุการณ์รุนแรงที่เกิดขึ้นจากเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อยู่ไม่น้อยถ้าหากจะมีการปลดล็อกหรือเพิ่มโอกาสการเข้าถึงอย่างสะดวกยิ่งเป็นสิ่งที่ไม่สมควรซึ่งขณะนี้ร่างพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์พุทธศักราช 2551 อยู่ระหว่างการพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรวาระ 2 ขั้นการพิจารณาโดยคณะกรรมาธิการจากการรายงานของสื่อพบว่าร่างฉบับนี้อาจมีเนื้อหาที่ลดการควบคุมการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เช่นการขยายเวลาจำหน่ายการอนุญาตให้โฆษณาการปลดล็อกให้ดื่มในสถานที่ต่างๆที่เคยควบคุมเครือข่ายเด็กเยาวชนและผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จึงเป็นตัวแทนขอแสดงความห่วงใยและเสนอแนะความเห็นต่อสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีรวมถึงพรรคการเมืองทุกพรรคเพื่อปกป้องเด็กเยาวชนและผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ดังนี้ 1. การแก้ไขพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ต้องไม่ทำให้ปัญหาผลกระทบเพิ่มจำนวนนักดื่มและเยาวชนกลายเป็นนักดื่มหน้าใหม่ซึ่งจะไปสร้างปัญหาสังคมและสุขภาพหากมีการจำหน่ายได้ตลอดเวลาอาจส่งผลกระทบให้เพื่อนเยาวชนกลายเป็นนักดื่มหน้าใหม่ได้ง่ายขึ้น 2. เครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นสินค้าที่เสรีในการดื่มของบุคคล สามารถก่อให้เกิดความเสียหาย รวมถึงการละเมิดของบุคคลอื่นต่อเด็กเยาวชน เช่น การถูกล่วงละเมิดทางเพศ การเกิดอุบัติเหตุจากการเมาแล้วขับ การกระทำความรุนแรงทางร่างกาย เครื่องดื่มแอลกอฮอล์จึงเป็นสินค้าที่รัฐบาลต้องควบคุม เพื่อลดการบริโภคให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม เด็กเยาวชนมีความห่วงใยต่อเพื่อนเยาวชนด้วยกัน หากมีการจำหน่ายได้ตลอดเวลา และไม่มีการควบคุมสถานที่จำหน่ายและสถานที่ดื่ม จะทำให้เกิดการเข้าถึงได้ง่าย มีแนวโน้มส่งผลกระทบหลายด้านตามที่กล่าวมา 3. ในด้านการบริโภค ส่งผลกระทบต่อผู้ที่ดื่มโดยตรงและผู้ที่อยู่รอบข้าง เพราะเกิดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น และอย่างพบว่าพ่อแม่ผู้ปกครองที่ดื่มแอลกอฮอล์ส่งผลให้ลูกมีปัญหาด้านอารมณ์ รวมถึงมีแนวโน้มกลายเป็นนักดื่มหน้าใหม่เมื่อโตเป็นผู้ใหญ่ ซึ่งเห็นได้ว่าการดื่มแอลกอฮอล์บั่นทอนคุณภาพ บั่นทอนความสามารถในการเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดี มีคุณภาพต่อสังคมของเด็กเยาวชน 4. เครือข่ายเด็กเยาวชนและผู้ได้รับผลกระทบจังหวัดศรีสะเกษไม่ยอมรับการผ่อนปลนมาตรการ เช่น การขยายเวลาจำหน่าย หรือการโฆษณาที่เอื้อประโยชน์ต่อผู้ประกอบการ โดยไม่มีความรับผิดชอบใดๆ และไม่สนับสนุนให้มีการขายแอลกอฮอล์แบบเครื่องขายอัตโนมัติ อยากให้ผู้จำหน่ายมีจิตสำนึกรับผิดชอบต่อสังคม มีการตรวจบัตรประชาชนเพื่อไม่จำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้เด็กเยาวชน และอยากให้ผู้ประกอบการมีส่วนร่วมรับผิดชอบความเสียหายที่เกิดจากการจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วย การทลายทุนผูกขาดต้องไม่เอื้อประโยชน์ทุนรายใหญ่โดยอ้างรายย่อย เพราะเสมือนเป็นการเปิดทางรายใหญ่ที่ย่อยผูกขาดยิ่งขึ้นไปอีก 5. การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นปัจจัยเสี่ยงสำคัญ เป็นผลกระทบที่ประชาชนทุกกลุ่มได้รับ โดยเฉพาะในด้านเศรษฐศาสตร์ เช่น การเกิดหนี้สินครัวเรือน เสียค่าเหล้าที่ไม่จำเป็น การเสียค่ารักษาพยาบาลจากการเจ็บป่วย เพราะการดื่มแอลกอฮอล์อาจจะทำให้ผู้ปกครองไม่มีเงินส่งเสียลูกๆเรียนหนังสือดี ขาดโอกาสทางการศึกษาได้ 6. ด้านศาสนา เครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นสินค้าที่ผิดหลักคำสอนของทุกศาสนา การรักษาศีลข้อ 5 ในพุทธศาสนาสำคัญยิ่ง เพราะการดื่มสุราทำให้ขาดสติ จนเป็นเหตุให้ผิดศีลข้ออื่นๆ อาทิเช่น การผิดลูกเมีย การทะเลาะวิวาททำร้าย การลักขโมย ใช้วาจาหยาบคาย รวมไปถึงการฆ่าข่มขืน 7. อยากให้รัฐบาลเน้นการควบคุมกฎหมายฉบับเดิมให้เข้มข้นมากกว่าที่จะแก้ไข อยากให้มีการควบคุมเวลาจำหน่าย ควบคุมสถานที่ดื่มขายเช่นเดิม แต่ขอให้รัฐบาลเพิ่มมาตรการควบคุมการบังคับใช้กฎหมายให้เข้มงวด ร้านค้าจำหน่ายใกล้บริเวณสถานศึกษา สถานที่ราชการ เพราะจะเกิดความเสี่ยงต่อเด็กเยาวชนและครอบครัวที่สูงขึ้น จึงเรียนมาเพื่อแสดงความห่วงใยและเสนอแนะความคิดเห็น ประกอบการตัดสินใจของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร นายกรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรี พิจารณาดำเนินการรับฟังความคิดเห็นประชาชนอย่างครอบคลุมรอบด้าน ก่อนจะมีการสรุปรายงานของคณะกรรมาธิการ เพราะหากแก้ไขแล้วอาจส่งผลกระทบโดยตรงต่อเด็กเยาวชน และเกิดปัญหาทางสังคม อยากให้ท่านช่วยปกป้องฟันเฟืองคนรุ่นใหม่ ที่สำคัญไม่ควรเอื้อประโยชน์ให้กับผู้ประกอบการรายใหญ่ ควรคุ้มครองและปกป้องเด็กเยาวชน เพิ่มความรับผิดชอบต่อผู้ขาย ไม่เพิ่มปัญหาไม่เพิ่มคนดื่ม และผู้ได้รับผลกระทบต้องได้รับการเยียวยา ขอขอบพระคุณยิ่งณโอกาสนี้ค่ะ และองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษจัดโครงการกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวแรลลี่ชมของดีศรีสะเกษตอน Rally Country on Tour ค่ะ เมื่อเวลา 7 นาฬิกาของวันที่ 16 มิถุนายน 2567 ค่ะ ที่สวนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษาเกาะห้วยน้ำคำ เทศบาลเมืองศรีสะเกษอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัด เป็นประธานเปิดโครงการกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวแรลลี่ชมของดีศรีสะเกษตอน Rally Country on Tour โดยมีนายวิชิตไตรสรณกุลนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษนำประชาชนเข้าร่วมการแข่งขันมากกว่า 296 คน รถยนต์ส่วนบุคคลจำนวน 98 คัน ทางนี้เพื่อการส่งเสริมการท่องเที่ยว การค้าและการพาณิชย์ สนับสนุนผลผลิตทางการเกษตร และกระตุ้นเศรษฐกิจในชุมชน เสริมสร้างรายได้แก่ประชาชน ตลอดจนเพื่อประชาสัมพันธ์เส้นทางการท่องเที่ยวของจังหวัด นายวิชิตไตรสรณกุลนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษกล่าวค่ะว่า องค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกำหนดจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวแรลลี่ชมของดีศรีสะเกษตอน Rally Country on Tour โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อการส่งเสริมการท่องเที่ยวและการพาณิชย์ สนับสนุนผลผลิตทางการเกษตร และกระตุ้นเศรษฐกิจในชุมชน เสริมสร้างรายได้ให้แก่ประชาชน ตลอดจนการประชาสัมพันธ์เส้นทางการท่องเที่ยวของจังหวัดศรีสะเกษประกอบกับเพื่อส่งเสริมงานเทศกาลทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษและของดีศรีสะเกษประจำปี 2567 ที่กำหนดขึ้นในวันที่ 12 ถึง 18 มิถุนายน 2567 นี้ โดยปีนี้ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ห้างหุ้นส่วนจำกัดธงชัยปิโตรเลียม ห้างหุ้นส่วนจำกัดโค้งทองอยู่ โดยคุณธงชัยทวีสุขสิริ ห้างหุ้นส่วนจำกัดศรีสะเกษนาโนเทค บริษัทฟอร์ดที่นี่ศรีสะเกษห้องพักรายเดือนรายวัน เดอะซัพพอร์ตศรีสะเกษบริษัทปลาสกินจำกัด ร้าน22คาเฟ่ศรีสะเกษบริษัทไทยสมุทรประกันชีวิตจำกัด และร้านนิวดีไซน์ศรีสะเกษโดยมีเส้นทางจากศรีสะเกษวังหิน ขุนหาญศรีรัตนะค่ะ ค่ะคุณผู้ชมทุกท่านคะและทั้งหมดนี้ก็คือข่าวท้องถิ่นที่เกิดขึ้นภายในจังหวัดศรีสะเกษขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้หมดเวลาลงแล้ว ดิฉัน Lakkhana Kongkaew พร้อมทีมข่าวทุกคน ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
หรรษานมสด คิดถึงนมโคสดแท้ๆ และขนมปังปิ้ง คิดถึงเรา บรรยากาศดีๆ ที่ไม่ได้มีแค่ความอร่อย หรรษานมสด สรรหาสิ่งดีๆ เพื่อคุณ โทร 0854950835
แจ็ค ฉันอยากอยู่กับคุณไปจนแก่เฒ่า
มานี่ หลับตาลง
แกว่งแขน เป็นเวลา 30 นาทีต่อวัน ช่วยลดการสะสมของไขมัน ป้องกันความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน โรคหัวใจ ถ้าอยากอยู่กับคนที่รักนานๆ ก็ทำท่านี้
เข้าใจไหมคะ Baby รถพุ่ง